สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับช่องเฉลิมชัยเงางามนะครับวันนี้ก็จะให้ช่าง ข้างทางบาเบอร์นะครับตัดผมให้นะครับตามมาครับเพื่อนๆ
ยายขออันนี้ไหม
เอาไปเล่นทำไมแตงไว้ ออกออก
ช่างจะตัดให้นะคะ ก็ ไม่เจาะ มันจะมีให้ก่อน ยายออกก่อน ยายออกก่อน
ตอนนี้ก็มานั่งตัดผมอยู่ข้างทางนะครับ ข้างทางบาเบอร์นะครับตอนนี้ก็ให้ช่าง ข้างทางบาเบอร์ตัดผมให้นะครับ ตามมาครับ และไม่รู้ว่าจะได้ทรงไหนนะครับวันนี้
ตรงนี้พี่พี่เลยยาย
วันนี้ก็
ยายออก
ออกสิล่ะ
วันหวยออกก็ตัดผมรับโชครับโชคหน่อยครับ
แล้วช่องของแกนะคะ อันนี้คือช่อง ช่องไหนนะตา
ช่องเฉลิมชัยเงางามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องเฉลิมชัยเงางามด้วยนะครับ
ช่องตากับหลานพามวนค่ะ ตากับหลานโคตรพามวนเลยค่ะ นี่เงียนเล็กโคตรเล็กเลยค่ะ นี่ก็แกค่ะ แกชอบให้ตัดผมมากๆเลย จนหัวตอนนี้หนาแล้วค่ะ ดูผมหยอกเกนะคะโคตรเกเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมากวนตรงนี้กันนะคะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาชมและกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ วันนี้ก็
อืม
พา เอฟ ซี ทุกคนมา ดูวิธีการตัดผม ข้างทางบาเบอร์นะครับตอนนี้ก็ตัดอยู่ ข้างทางอยู่นะครับ ไม่รู้จะได้ทรงอะไรครับวันนี้ ช่างเยอะ ช่างเล็กช่างใหญ่กำลังปัดกวาดกำลัง ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย
ไหนล่ะแปง
นี่เป๊ะ แต่ค่ะที่น้ำ
สำหรับท่าน ผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องเฉลิมชัยเงางามด้วยนะครับเพื่อให้เราทำคลิป ต่อไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ
แช่ สวัสดีค่ะ จะปัดหน้าก่อนนะตา เดี๋ยวปัดคิ้วก่อน ปัดคิ้วปัดตาข้างนี้
อืมมันจะปัดทำไมคิ้ว
นี่ ทาปากก่อน ทำ
ไม่รู้ช่างอะไรก็ไม่รู้มีทางปัดคิ้ว แต่งหน้าแต่งตาไปพร้อมเลยเนี่ย จะไม่แย่ จะเสร็จไหมล่ะวันเนี้ย จะไม่แย่ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวแย่จมูกให้ก่อนค่ะค่ะ
ก็ให้เอฟซีดู
ต้องแย่จมูกก่อนนะคะ
วิธีการตัดผมไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะครับ
เดี๋ยวปัดคิ้วก่อนนะตา
ส่วนช่างตัวเล็กก็ปัดคิ้วปัดโคนเดี๋ยวจมูกอยู่นี่ว่าตายแล้ว
ตาตา ตา
มันจะเสร็จไหมวันเนี้ย วันนี้ก็ตัดผมรับโชค เพราะว่าหวยจะออกใกล้จะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ จะถึงปีใหม่แล้วก็ตัดตัดผม ล้างทุกข์ล้างโศก
ออกก่อน
ล้างโรคล้างภัยหน่อยครับ
ออกก่อน เดี๋ยวจะปัดตรงนี้ให้ บอกตานะ เดี๋ยวจะทำคิ้วให้เลย สวยๆเลย นี่จมูก
อ้าวแล้วจะแย่จมูกทำไมเนี่ย โอ้
เรียจมูกก่อนละตา
แหม ก็
ร้านนี้ต้องแหย่จมูกค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ร้านนี้ต้องแหย่จมูก
โอ้แล้วมันจะเสร็จไหมเนี่ย
โว้ย
ร้านนี้ต้องแหย่จ้มูก
โอ ร้านอะไรเนี่ยมันร้านอะไรเนี่ยร้านบาเบอร์ข้างทาง
ร้านนี้ต้องแหย่จมูกก่อนค่ะ
ตายเลยแบบเนี้ย
ไอแหย่หูไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
เสร็จไหมวันนี้ เดี๋ยวบ้าว่าหูกันนะ
ก็จะให้ท่านผู้ชมดูวิธีการตัดผมไปเรื่อยนะครับ
อดเยอะ
โดยช่างผู้ชำนาญที่ผ่านการ เรียนมาจากสถาบันตัดผมนะครับ
เดี๋ยวนะบัตร
เอาแบบ
ผ่าน ปริญญา
เอาแบบนี้แหละ
ข้างทางมาแล้วนะครับ
นี่ใช้ทำแบบนี้
เอาแบบนี้
ชี
นะเด้อ
้
วันนี้จะเป็นหุ่นทดลองให้ช่างหน่อยนะครับ
แบบนี้
ก็อย่าลืมเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้รัวๆเลยนะครับ
ตาเขากดกระดิ่งให้สิบล้านเลย
ก็จะลืม
เนี่ย